ขาขออนุญาตถามเรื่อง
รางวัล
รางวัลก่อนวันนี้เข้าชิงเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
วันนี้ใช่ไหมคะวันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่มีชื่อเข้าชิงค่ะก็เป็นดาราเจ้าบทบาทค่ะ
ค่ะ เป็นไงคะคำว่าเจ้าบทบาทสำหรับเรามันช่วยสร้างเรายังไงบ้าง
คือจริงๆเจ้าบทบาทมันก็คือเราในฐานะนักแสดงอะค่ะถือว่าถ้าเกิดเราได้รับรางวัลเนี้ยมันก็เป็นกำลังใจให้เราแบบพัฒนาผลงานของเราต่อๆไปแล้วก็สำหรับพิมเนี่ยคือมันคือเป้าหมายในชีวิตเราแล้วแหละคือพิมอยากที่จะเป็นนักแสดงที่ดีอะไรอย่างเงี้ยใช่การได้รับรางวัลนี้มันก็ถือว่าเป็นรางวัลอันทรงเกียรติอะค่ะแล้วก็มีคุณค่ามากๆ
คำว่าเจ้าบทบาท
ยัง
เมื่อก่อนมันอาจจะดูไกลสำหรับเราไหมคะ
พี่ยังไม่เอาเรื่องนี้ไง
ก็ไม่คิดว่าจะได้ดีกว่าเพราะว่าคือ เราก็ไม่รู้ว่า ในชีวิตเนี้ยเราจะประสบความสำเร็จไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าพอเราได้เข้าชิงรางวัลเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย ผลงานเราแบบอยู่ในสายตาของคนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจดีใจมากๆโฉมโฉดค่ะ
ค่ะ จากเรื่องอะไรนะคะ อา <laughs>
คาดหวังไหมลูกคาดหวังไหม
อันนี้
คือจริงๆอะตอนที่พิมมาเล่นเรื่องโฉมโฉดอะอย่างหนึ่งเลยที่พิมอยากจะทำคือพิมอยากจะ challenge ตัวเองกับบทบาทที่เราไม่เคยลองทำเพราะว่าต้องยอมรับเลยว่าบทเนี้ยมันเป็นบทที่ยากมากๆแล้วก็ท้าทายมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยความคาดหวังของเราอย่างเดียวเลยคือเราอยากที่จะ challenge ตัวเองแล้วก็ทำบทอันเนี้ยออกมาให้ดีมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
เป้าหมายการเป็นนักแสดงของทีมเองมันคืออะไรอะครับการได้รับรางวัลไหมหรือว่าการที่แบบเพื่อแฟนๆหรือยังไงดีคะ
คือรางวัลน่ะมันเป็นเหมือนโบนัสที่เราได้มาเป็นกำลังใจจากเราอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าสิ่งที่มันสำคัญมากที่สุดอะคือความสุขของคนที่ได้ดูละครของเราแล้วก็ เวลาเราไปไหนแล้วคือคนได้เวลาคนมาถามเฮ้ยแบบฟ้านภาใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกแบบเฮ้ยมัน
อ๋อ
fulfill เราดีนะเราดีใจที่คนได้รับชมแล้วก็เวลาเราได้รับทั้งแบบคำติชมอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นสิ่งที่เราแบบภูมิใจ
อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้เข้าชิง
จริงๆเคยได้เข้าชิงเมื่อแบบนานมากๆแล้วอะค่ะตอนนั้นเรื่องกาลครั้งหนึ่งในหัวใจที่
นะคะ
ค่ะ
เติ้ลตะวันเป็นผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อันนั้นน่ะคือได้รับเป็นเหมือน
อะฮะ
เขาเรียกว่าอะไรอะ ดาราดาวรุ่ง
อา
อาตอนนั้นเหมือนที่เราแบบเพิ่งได้มาเล่นแบบเป็นนางเอกเรื่องแรกเลยอันนั้นน่ะค่ะ
ต อาตอนนี้กลายเป็นเจ้าบทบาทไปแล้ว
ใช่ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยที่ให้พิมได้เข้าชิงรางวัลนี้ค่ะ
เอาขอบคุณมายาทีวีอวอร์ดครับ
ใช่ค่ะก็ต้องขอบคุณมายาทีวีอวอร์ดมากๆเลยที่มองเห็นแล้วก็ ให้พิมได้เข้าชิงรางวัลนี้ค่ะ
ขออนุญาตถามถึงสภาพจิตใจทีมแล้วกันตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
พิมจ๋า ตอนนี้เป็นยังไงบ้างลูก
ค่ะก็พยายามที่จะเข้มแข็งมากที่สุดค่ะตอนนี้เพราะว่าต้องบอกเลยว่าพิมก็ได้รับกำลังใจที่ดีมากๆจากทุกๆคนรวมถึง จากคนที่บ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเราก็พยายามที่จะเข้มแข็งให้ได้แล้วก็ พยายามที่จะมอง คนที่เรารักให้เยอะๆเลยตอนเนี้ยคือเราใช้เวลา spend กับคนที่เรารักให้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามรับพลังบวกจากคนในครอบครัวเยอะๆใช่
หลังจากสัมภาษณ์ครั้งที่แล้วมันเป็นยังไงบ้างครับพิมเพราะว่าหลายคนได้เห็นช็อตของน้ำตาต่างๆของพิมด้วย
เป็นห่วง
ก็จริงๆมันก็เป็นถือว่าเป็นแผลสดเนาะ มันก็ เราไม่ได้ expect ว่าเราจะต้องมาตอบคำถาม ในเวลาอันใกล้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็
ค่ะ
ไม่รู้สิมันก็สดมากอะไรอย่างเงี้ยใช่
อย่างในครอบครัวเองกลับไปคุยกันยังไงบ้างคะหลังจากได้เห็นสัมภาษณ์ของพิมแล้วเขาว่ายังไงกันบ้างคะ
เราพิมคนในครอบครัวค่ะพิมตอนเนี้ยไม่พยายามที่จะไม่พูดเรื่องเครียดกันเลย ใช่คือเราพยายามที่จะให้กำลังใจกันแล้วก็ พูดกันแต่สิ่งดีๆอะใช่พยายามที่จะให้กำลังใจกันมากกว่าเพราะว่าพิมเชื่อว่าเรื่องเนี้ยมันสร้างบาดแผลกับทุกคนในบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พิมก็คือเป็นพี่คนโตอะเราก็อยากที่จะให้ทุกคน happy แล้วก็ เป็นปกติให้ได้ไวที่สุด
คนมา
มีผลกับการทำงานของเราไหมคะ
ใช่
ลดทอนบั่นทอนใจ อะไร
ก็ต้องรับตรงๆว่ามันมีผลกับสภาพจิตใจเรามากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า จริงๆเรื่องครอบครัวมันเป็น เรื่องที่ sensitive ที่สุดสำหรับพิมในชีวิตพิมแล้วแหละใช่การที่พิมก็มองนะว่าถ้าพิมผ่านเรื่องนี้ไปได้ พิมว่าพิม ไม่ว่าอะไรจะเข้ามาอีกอะไรอย่างเงี้ยพิมจะผ่านมันไปได้ทุกเรื่อง
คนอาจจะมองว่าแก้วเวลามันมีรอยร้าวไปแล้วบางทีการผสานให้มันแบบเหมือนเดิมอะไรเงี้ยมันอาจจะยากแต่สำหรับพิมเองอะค่ะมันยังพอมีความหวังอยู่ใช่ไหมครับ
พิมเชื่อว่าครอบครัวทุกครอบครัวก็คือครอบครัวยังไงก็คือครอบครัวค่ะจะมีทางออกเสมอแล้วตอนเนี้ยคือพิมแค่โฟกัสแค่ความสุขของคนในครอบครัวเลยอะไรก็ตามที่ทำให้เขามีความสุขและ happy พิมทำได้ทุกอย่างเลยใช่
ขออนุญาตหน่อยนะคะลูกล่าสุดที่ทางฝั่งคุณแม่โพสต์ค่ะเรามีโอกาสได้อ่านไหมคะ
อะไรนะคะ
ได้มีโอกาสได้อ่านหรือยังที่คุณแม่โพสต์ล่าสุด
คุณแม่ออกมาขอโทษ มีค่ะได้อ่านแล้วค่ะ ก็ถึงพิมรู้สึกว่าพิมไม่อยากที่จะลงรายละเอียดแล้วก็ไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้อีกแล้วอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า พิมว่าเรื่องเนี้ยมันอย่างที่บอกคือ มันสร้างแผลให้กับคนในบ้านพิมมากแล้วแล้วตอนเนี้ยพิมอยากที่ พิมเป็นพี่คนโตพิมอยากที่จะเป็น คนที่ นำแล้วก็เป็นเสาตอนเนี้ยให้กับทุกๆคนให้ได้อะไรเงี้ยค่ะก็พยายามที่จะเข้มแข็งให้มากที่สุด
อย่างที่คุณแม่โพสต์
คือตอนนี้แฟนๆให้กำลังใจกันเยอะมากใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อย่างที่คุณแม่โพสต์อะค่ะมันก็มีข้อความสุดท้ายที่คุณแม่ยังบอกว่าให้ฝากติดตามผลงานของลูกสาวอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ
สุดท้ายแล้วคุณแม่ก็ยังคงที่จะเป็นห่วงลูกสาว
ถูกต้องค่ะคืออย่างที่พิมบอกครอบครัวคือครอบครัวค่ะแบบถึงจะมีการไม่เข้าใจกันหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าพิมเชื่อเสมอว่าคุณแม่รักพิมมาก อันเนี้ยคือเรื่องที่พิมเชื่อมาตลอดแล้วตั้งแต่เด็กพิมก็ได้รับความรักจากแม่มาเสมอพิมมายืนอยู่ตรงนี้ได้หรือแม้กระทั่งวันเนี้ยพิมได้แบบ ได้เข้าชิงกับรางวัลที่เป็นเกียรติขนาดเนี้ยส่วนใหญ่ๆเลยก็เพราะแม่พิมที่ผลักดันพิมมาถึงทุกวันนี้ได้ไม่งั้นพิมจะไปเรียนร้องเพลงไปเรียนการแสดงยังไงถ้าเขาไม่พาพิมไปถูกไหมคะใช่
เห็นก่อนหน้านี้น้องพิมบอกว่าเป็นห่วงคุณพ่อคุณพ่อเป็นไงบ้างคะสภาพจิตใจดีขึ้นไหมคะ
คือท่านก็เครียดค่ะใช่ก็ต้องบอกว่าเขาเครียดแต่ว่าอย่างที่บอกคือ
อืม
ถ้าพิมเครียดเขาเครียดตามเพราะฉะนั้นตอนนี้พิมจะเข้มแข็งและ
อืม
happy ให้เขาดูให้มากที่สุดเพราะว่าถ้าพิม happy เขา happy แน่นอนแล้วพิมก็ไม่ใช่แค่ป๊าป๊าอย่างเดียวพิมเชื่อว่าพิมร้องไห้ออกไปจากการสัมภาษณ์ที่แล้วพิมไม่ได้ happy กับสิ่งนั้นที่พิมทำไปนะเพราะพิมเชื่อว่าคุณแม่ดูคุณแม่ก็ไม่ happy พิมเชื่อว่าคุณแม่ดูคุณแม่ก็เครียดคุณแม่ก็ต้อง น้อยๆเนี่ยพิมรู้จักดีว่าเขาน่าจะต้องร้องไห้ตามพิมพ์แน่ๆแล้วพิมไม่อยากให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นอีกแล้วพิมอยากที่จะ เข้มแข็งให้ได้มากที่สุดค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
Insert ก่อนลูก insert ก่อน สองนิ้วหน่อยค่ะ